ความรู้สึกมันคืออะไรครับ ทำไมคนเราต้องเกิดมาแล้วต้องรู้สึกดีรู้สึกแบบ ที่มัน ไม่โอเคอย่างเงี้ย
ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งความรู้สึกตัวเนี้ยพระพุทธเจ้าเรียกว่าเวทนาความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ถ้าภาษาบาลีก็ใช้คำว่า ทุกขเวทนาสุขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความรู้สึกในใจความรู้สึกในใจเนี่ยมันต้องมีต้นเหตุในการเกิดขึ้นคำถามคือเรารู้สึกไม่สบายใจได้เพราะอะไร เพราะอะไรเวลาไม่สบายใจตาไปเห็น สมมติเวลาเรามีแฟน แล้วตาเราไปมองเห็นแฟนคุยกับคนอื่น คุยกับสมมติเป็นผู้หญิงแล้วเรากำลังเห็นผู้หญิงเนี่ยแฟนเราเนี่ยคุยกับผู้ชายอยู่ เราคิดว่าเราจะสบายใจไหม ย่อมไม่สบายใจแล้วใช่ป่ะแสดงว่าความไม่สบายใจเนี่ย มันเกิดขึ้นจากตาไปเห็น ถ้าไม่เห็นจะไม่สบายใจได้ไหม ย่อมไม่ได้ ดังนั้นผัสสะจึงเป็นตัวสำคัญในการเกิดขึ้นของอารมณ์ตาไปเห็นรูปจมูกไปได้กลิ่นหูไปได้ยินเสียงลิ้นเข้าไปลิ้มรส กายเข้าไปสัมผัสใจเข้าไปรับรู้ความรู้สึก มันจึงนำมาซึ่งความทุกข์อาจารย์ถามว่าแก้วน้ำใบเนี้ยถ้ามันเป็นแก้วน้ำร้อนแล้วอาจารย์ไปจับ อาจารย์จะทุกข์ไหม ทุกข์ทันทีเพราะอะไรเพราะมันร้อนถูกต้องป่ะอารมณ์เกิดยังเกิดแล้วเกิดจากอะไรเกิดจากผัสสะไปกระทบ เห็นป่ะเนี่ยอารมณ์มันเกิดถามคำถามว่าอารมณ์เกิดขึ้นได้ยังไงเกิดจากผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา ดังนั้นความสุขก็ตามความทุกข์ก็ตามหรือความไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามในชีวิตของเราเกิดขึ้นเพราะมีผัสสะเป็นเหตุมีผัสสะเป็นปัจจัย ถ้าเราไม่เอาตาไปมองแล้วใจไม่รู้สึกก็ทุกข์ไม่ได้ถ้าหูเราไม่ได้ยินเสียงในสิ่งที่ไม่น่าพอใจความทุกข์ก็เกิดไม่ได้ถ้าจมูกเราไม่ไปดมกลิ่นเหม็นความไม่พอใจก็เกิดขึ้นไม่ได้ถ้ากายเราไม่ไปสัมผัสสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความเดือดร้อนใจความทุกข์ก็เกิดขึ้นไม่ได้ดังนั้นผัสสะจึงทำให้เกิดอารมณ์ ทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งไม่สุขไม่ทุกข์ดังนั้นต้นเหตุของความรู้สึกในใจเกิดได้เพราะผัสสะเป็นเหตุ ตาไปกระทบรูปสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเกิดวิญญาณทางตาเข้ามารับรู้อารมณ์ทางตานั้นจึงนำมาซึ่งเกิดความทุกข์ในปัจจุบันได้เนี่ยคือต้นเหตุของอารมณ์ที่เกิดขึ้นเวลาเราโกรธอ่ะ เวลาเราโกรธโกรธได้เพราะอะไร มีคนด่า หรือมีคนนินทา หูได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงเมื่อหูได้ยินเสียงคนนินทาเราแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขานินทาเรามันไม่จริงอ่ะโกรธไหมโกรธนั่นน่ะอารมณ์เกิดแล้วเพราะผัสสะทางหูไปกระทบ เนี่ยเกิดแล้ว ง่ายๆแค่นี้เลยเพราะผัสสะเป็นเหตุจึงทำให้เกิดอารมณ์เกิดขึ้นได้หลักการลำดับเหตุแบบนี้เรียกว่าหลักของปฏิจจสมุปบาท เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้มันจึงเกิดขึ้นตามมาได้นี่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทธรรมธรรมอันอาศัยเหตุในการเกิดขึ้น ประมาณนี้เนาะ